ครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง จิวจิตเกมนะครับ และตอนนี้คุณกำลังเกิดเกม Marvel Super War และตอนนี้ ฮีโร่ที่ทุก ท่านกำลังรับชมก็คือชางชี
I can use any weapon.
Knight of the Ten Ring yeah โอเค โอ้ยโอ้ยโอ้ยขอโทษครับ กระตุกนิดหน่อย เอ้า อัพ skill มาผิด ไม่ได้เล่นนานนะครับ ขออภัยด้วย ไม่เป็นไร ไม่เป็นไรครับ โอเค ฟาร์มไปก่อนครับผมจังหวะนี้ โอเค มา มามีละไม่ชุบ ไม่ชุบ จำไม่ได้แล้วว่าเล่นไงบ้าง เดี๋ยวขอทบทวนสักครู่นะครับ แล้ว โอเค อันนี้คือกระโดด อันนี้คือ ชึบกระโดดไปฝั่งนี้ชึบกระโดดไปฝั่งนี้ ชึบกระโดดฝั่งนี้ แล้วก็กระโดดฝั่งนี้ แล้วก็ปล่อยพลัง โอเค เอาละ
Retreat.
เอาละ ปล่อยเกาะให้เพื่อนไปก่อน เน้นไปที่ skill หนึ่งแล้วกัน ผมรับหนึ่งนำก่อนนะครับผม เฮ้ย มูน
Enemy hero missing.
เฮ้ย สวัสดีเพื่อน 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 สวัสดีเพื่อน
Enemy hero missing.
โอเค เฮ้ย เหมือนชางชีเขาจะปรับ skill ใหม่นะครับผม
I fought to the last.
โอ้โหไม่ทัน โอเค
Enemy hero missing.
เหมือนชางชีเขาจะปรับ skill ใหม่ ผมไม่ได้มาเล่นนานนะต้องขออภัยด้วยนะครับ เรามาศึกษากันไปตั้งแต่ต้น อ๋อ โอเค โอเค ต้องโดนฮีโร่ ต้องโดนฮีโร่
Enemy hero missing.
อืมโอเค
Enemy hero missing. Don't attack the enemy head on. Enemy hero missing.
ตอนนี้ยังทำอะไรไม่ได้นะครับ ก็ฟาร์มไปก่อนนะครับผม หนึ่งปุ๊บสองปุ๊บ
Enemy hero missing.
สามปุ๊บ
Enemy hero missing.
โอ้ย กระโดดได้ห้ารอบ
Enemy hero missing.
เอาละ โอเค ต้องอัพนำละ
Assemble. Enemy hero missing.
Rally your defense.
No one else I know can do this!
โอ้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 โห ไม่ทัน ผมตามไม่ทัน
An ally is overcome.
เออถ้าผมเดินช้าแบบนี้ ทีมน่าจะว่านะครับผม โอเค
Enemy hero missing.
An ally
อื้อหือ
is overcome.
None will stand against us!
An enemy succumbs.
โอเค น่าจะรอดอยู่
Great start.
คอมโบมั่วๆ แต่ก็ได้อยู่นะครับผม ชุบชุบ
Rally your defense.
อ๋อโอเคผมพอรู้ เทคนิคแล้ว
Enemy hero missing.
โอเค เราฟาร์มกลางมาก่อนนะครับผม ปึ๊บ ยังไม่มีใครมาครับ ฟาร์มไปก่อน ตีไปเรื่อยๆ เกมชนะที่ป้อมนะครับทุกท่าน
You have weakened their defense.
โอเค เราได้ป้อมแล้ว
An enemy succumbs. An ally is overcome.
Double K O. Victory streak.
You leave me no choice!
An enemy succumbs.
โอเค โอ้ ชาง ชีอัพใหม่เล่นดีมากเลยนะครับ
Support has arrived.
แล้วก็เวทป่าเขาได้ โอเค
Victory streak.
โอเค
Great start.
เดี๋ยวผมถอยก่อนแล้วกันนะครับ จังหวะนี้ ไปช่วยเลนบนก่อน
An ally is overcome.
เฮ้ย ฮานอส
I kill with a
ปะ
Rampage.
ปะ ต้องลงทุนหน่อยครับ
Nice. Rally your defense.
ตอนนี้สกอร์ผมที่สี่ ฆ่าไปสี่ตายหนึ่ง แอสซิสต์ หนึ่งนะครับผม
An enemy succumbs.
สกอร์โดยรวมตอนนี้เจ็ดต่อหกนะครับ โอเค ผมต้องรีบฟาร์ม แล้วก็จะได้เดินเกมไวๆนะครับผม โอ้โห ฝั่งนู้นเขาเอาล่างกัน ย้ำกันมากเลยนะครับ เอ้า ผมลืมดูว่าเสือเกิดแล้ว
An ally is overcome.
โอเค โอเค ข้างล่างเขากดกันยับเลยนะครับ
Assemble.
โอเค
My sword will cleave your soul.
Assemble.
มา มาแล้ว ทุกท่าน ยังไงกันดี
Taking the shot. You leave me no choice!
Amazing.
ชึบ
Great.
โอ้โห ไม่รอดครับ
I fought to the last.
เข้าไปอย่างนั้น ยังไงก็แพ้
Win.
โอ้โห
Retreat.
ครับ เรามาดูสกอร์กันดีกว่านะครับผม สกอร์ผมอยู่ที่ห้า
Your defenses are breaking.
ตายสอง assist หนึ่งแล้วนะครับ แต่ผมป้อมเสียเยอะ
Your defenses are breaking.
มาก วิชั่นเอาฟาร์มมานะครับ ตอนแรกผมคิดว่าเขาจะมีแผนออกของฟาร์มหรือเปล่า หรืออะไรหรือเปล่านะครับ ผมก็อย่างที่ทุกท่านเห็นนะครับ ผมก็ไม่รู้ว่าเขาเอามาทำไม โอเค ตอนนี้ก็ทำได้แค่นี้ครับ ฟาร์มไปก่อน
Rally your defense.
ถ้าจำไม่ผิดเมื่อก่อน
Rally your defense.
เอ่อ ชางชีเขาค่อนข้างแบบว่ายก
None will stand against us.
อื้อหือ
The enemy head on.
An enemy succumbs.
โอเค โอเค
An ally is overcome.
ชุบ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 ถอยก่อนนะครับ
Double K O. Victory streak.
Come, let us return to base.
วาร์ปกลับก่อนนะครับผมตอนนี้
Rally your defense.
โอ้เขาว่าผมแล้ว
Rally your defense.
โอ้จุ๊บต้องช่วยล่างก่อนนะครับผม
Victory streak.
I kill with a touch!
An enemy succumbs.
โอเค ผมก็ทำเต็มที่นะครับ เอ้ยเอาเซอร์หรือเปล่า ยังนะครับผม แต่ว่าก็ต้องระวังนะครับ
Hero missing. Behold the might of a warrior woman.
You leave me no choice!
Rampage. No mercy.
Nothing lasts.
I fought to the last.
โอ้โหไม่มีใครตาม
We will win.
ไม่เป็นไรครับ ผมเข้าไปโดยที่ไม่ได้ดูทีมดูเพื่อนเลยนะครับ เฮ้ย คนละซัด นิดเดียวเพื่อน
An enemy succumbs.
โอ้โห สุดยอด เอาไปได้ครับผม ถอยก่อนได้นะครับ
Retreat.
ถอยก่อน ถอยก่อนได้นะครับ โอ้โห มูนเอาหมดล้างบัฟมาหรือเปล่า ไม่ใช่ ถอยก่อนได้นะครับ จังหวะนี้ สกอร์ทีมโดยรวม
Look here.
สิบสี่ต่อสิบห้า นะครับผม แต่ว่าทีมผมของยังค่อนข้างขาดกันเยอะนะครับ ไม่มีใครกันเลยล่างเลย ยังไง โอเค ตอนนี้ถ้าเจอฮีโร่สองตัวบางๆผมน่าจะไหวอยู่นะครับ น่าจะนะครับผมทุกท่านเฮ้ยเขาบวกกันอีกแล้ว เฮ้ยมูนมูน
Nobody stop this one!
Nothing lasts forever.
Double K O.
โอเค ผมจะเอาตัวบางๆก่อนนะ ครับ
An enemy succumbs.
Triple K O.
โอเค
I fear no enemy.
โอเค โอเคครับผมได้ อยู่ โอ้โหสุดยอด
We will win. Get back!
ชางชีปรับใหม่นี่ค่อนข้างโหดเลยนะ ครับ
Look here.
โอเค ผมไปเอาล่างก่อนแล้วกัน มาครับผม
You have weakened their defense.
โอเค โอ้โอ้ ขออภัยครับผมกระตุกนิดหน่อย ฝั่งนู้นมีตัวบางค่อนข้างเยอะนะครับ เราก็ใช้ โอกาสเอาตัวบางให้
You have weakened their defense.
หมด เอาแกะเอาแกะเอาแกะ
An ally is overcome. An enemy succumbs.
I kill with a touch!
โอ้โห
Nothing
I fought
ไม่ทันไม่ไหวนะครับผม
lasts forever.
ไม่ต้องขออภัยครับ ผมเล่นแบบนี้ เอาแล้วมูน วิชั่นเพื่อน โอ้โห มูนหายไว มาก
An enemy succumbs.
แต่ก็ได้อยู่นะผม โอเค หลังจากนี้ผมต้องระวังแล้ว ผมจะคอยเอาแต่ตัวบางๆไว้นะครับ เอาละ โอ้โห
Victory streak.
วิชั่นเริ่มมาแล้วนะผม ตอนนี้หายห่วง เดี๋ยวผมเกิดเอาเลสแล้วก็เอา
Surtur awaits.
บู แล้วก็ตามด้วยเซอร์ดีกว่านะครับ
Assemble.
จะได้ จบเกมกันนะครับ ฝั่งนู้นมีด็อกเตอร์ด้วยนะครับ ด็อกเตอร์สเตรนค่อนข้างน่ากลัว
Assemble.
โอเค นี่เรากดเกาะไปช่วยเพื่อนก่อน
I will share these with the team.
โอ้ยเข้าไปนู่นกันแล้ว
An ally is overcome.
โอเค
An ally
ผมดันคลิปล่างไปก่อนนะครับ
is overcome.
มาแล้วเพื่อน
Rampage.
ถอยก่อนได้นะ ถอยก่อนได้นะ
An ally is overcome.
โอ้โหแย่แล้ว
Double K O. Victory streak.
You leave me no
Nothing lasts forever.
โอ้โหผมได้
Double K O.
แต่ว่าผมก็เสีย
Great God.
อื้อหือ เอาละ ตอนนี้สกอร์ของผมอยู่ที่ สิบสี่ต่อห้า แอสซิสต์สองนะครับ ผมต้องขออภัยด้วยอาจจะเล่นไม่ค่อยถูกใจหลายท่านนะครับ แต่ก็ไม่เป็นไรนะครับผม เอาแล้ว คนละซักเพื่อน อื้อหือ ช้าไปนิด ช้าไปนิดเพื่อน ตอนนี้ยังไง ถอยก่อน เฮ้ย เฮ้ย ไหวเฉย โอ้แต่เจอฮอกอายไม่น่าไหว
Got you in my sights.
โอ้โห ฮอกอายลงทุนมาก เอาละ ผมจะต้องขายรองเท้าออกคีก่อนนะครับ ไม่รู้ว่ายัง work อยู่หรือเปล่า อันนี้คือสายตั้งแต่สมัยก่อนนะครับโอเค เดี๋ยวรอ เดี๋ยวรอ ตัวบางๆ
Attack.
Rally your defense. Your defenses are breaking. Rally your defense. Your defenses are breaking.
Double K O.
โอเค เอาได้ตัวหนึ่งนะผมผมรู้สึกว่าธานอสกำลังเอาเสืออยู่
Assemble.
คิดว่ามันต้องใช่ มันต้องใช่แน่ๆ
I kill with a touch!
Victory streak.
โอเค สัญชาตญาณผมถูก ครับ รอก่อนนะครับ เดี๋ยวผมจะเข้าไปเปิดแต่รอ โอ้ย จะบอกว่ารอคีปก็
Retreat. Clear the lane first.
You in my sights.
Retreat.
An enemy succumbs.
โอเค ได้อยู่นะครับผมทุกท่าน
Retreat.
ผมจะดัน กลางก่อนแล้วกัน
Clear the lane first.
โอเค โอเค
An ally is overcome.
โอ้โหเกินไปนะผมทีมเราเล่นกันอย่างนี้
Retreat.
An ally is overcome.
ทีมเราโอ้โห
Double K O.
ทีมเรา ทีมเราเล่นกันอย่างนี้นะครับ
Retreat. Retreat.
ต้องระวัง ใจเย็นใจเย็นเพื่อน
Retreat. Retreat.
None will stand against us.
Rampage.
An ally is
โอ้โหเจ็บมาก
Retreat, retreat, retreat.
โอ้โหเจ็บมาก ผมจะต้องถอยก่อนนะครับตอนนี้ โอเคผมต้องขายนี่ทิ้งละ อืมสิ่งที่ผมต้องการตอนนี้ น่าจะเป็นดูดเลือด น่าจะ work นะครับ ไม่รู้เหมือนกัน ลองรอดูกันต่อไปนะครับผม
I do not war. I seek only peace.
โอเค เขาน่าจะรอเอาเซอร์กันอย่างเดียวแล้วตอนนี้ฝั่งโน้น ผมคิดว่าน่าจะใช่นะครับ
My sword will cleave your soul.
Behold the might of a warrior
You leave me no choice. I
โอ้โหนิดเดียว
Forever.
ไม่ทัน ไม่ทันครับ นิดเดียวขออภัยจริงๆ โอ้ต้องขออภัยจริง
Victory
A fearsome dark.
ๆ พาทีมมาตายนะครับผม ต้องบอกทีมก่อนนะครับว่า
Don't attack the enemy head on.
sorry อย่าอืมผมมองว่าอันนี้ไม่ค่อย work
Enemy hero missing.
ถ้าจะเอาให้จบชุดเดียว
Retreat.
ถ้าจะให้จบชุดหนึ่งน่าจะต้องเป็นออกเจาะเกาะหรือคิดดีอืม
I rise in
ดาบโอดิน ลองดูครับ ไม่รู้ว่าจะเป็นยังไง
Rally your
โอ้โห ฝั่งนู้นเขาได้ห้าเม็ดแล้วด้วย
will cleave your soul.
ใช่ไหมเอ่ย เม็ดที่หกอยู่ที่โคลอสซัสนะครับ
Retreat.
หรือเปล่า เม็ดเม็ดที่หกอ่ะเม็ดที่หกอยู่ที่ใครเอ่ย
Hero missing.
Your defenses are breaking.
โอ้โห เจ็บมาก โอ้โห เจ็บมาก
Rally your defense.
เพื่อน
Nothing lasts forever. An ally is overcome.
Hmm.
Defend what is yours.
No one else I know can.
Your defenses are breaking.
Nobody stop this
Double K O.
I kill with a
Victory streak. Double K O.
An enemy
โอ้โห ไม่ได้ ไม่ทัน
Your base
เราไปช่วยตรงนู้นนะครับ แต่ว่าตรงนี้ก็กันไม่อยู่จริง
Defenses are breaking. We have lost
จะกันไหวเปล่าหรือว่าจบแค่นี้นะครับ
The enemy rallies. Crush them.
ตอนนี้ผมรู้สึกว่า
Have fallen.
ของกันก็ดี
Rally your defense.
อืม เกมนี้ค่อนข้างยากนะครับ ไม่รู้จะเลือกอะไรจริงๆ
In fire to claim what is mine.
อ่ะ ลองเจาะเกาะแล้วกันครับ ไม่รู้ว่ายังไง
Your defense.
การคลิป โอ้โหเพื่อน การคลิปแล้ว อีกไม่กี่วิเอง โอ้โห จบไปนะครับ โดนคลิปตี เอ็ม วี พี เลย นะครับ เรามาดูสกอร์โดยรวมก่อนดีกว่านะครับ ก่อนจากกันไป เอาแล้วครับผม ตอนนี้ดาวคงที่นะครับ
I will answer the call,
อ๋อ ผม ได้เอ็ม วี พีฝ่ายแพ้นะครับ
if it is just.
สกอร์ผมที่ ยี่สิบ ตายเจ็ด แอสซิสต์สามนะครับผม คะแนนที่ สามสิบสาม สิบสามจุดสาม ครับผม โอเค ไปกดไลค์ให้ทีมครับผม หากชอบฝากกดไลค์ กดแชร์ กด ซับสไครบ์ ด้วยนะครับ หากมีอะไรผิดพลาดประการใดก็ต้องขออภัยไว้ณที่นี้ด้วย ขอบคุณมากครับ